สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เดี๋ยวจะพามาให้อาหารกบเลยครับ ครับ กับบรรยากาศฝนตก บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีเลยครับ ฝนตกมาน้ำเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาเลย ดูข้างหลังนะครับ บรรยากาศ อยู่กับแบบธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวจะพาไปให้อาหารกบกันครับ นี่ครับ อาหารกบก็จะใส่เป็นของดีฟ็อกนะครับ ดีฟ็อกเม็ดใหญ่ คือเม็ดใหญ่นี่คือกบ พร้อมที่จะออกจำหน่าย ออกสู่ท้องตลาดแล้วนะครับ ประมาณ ประมาณสิ้นเดือนนะครับ ประมาณสิ้นเดือนนี้ก็จะ เริ่มทยอยขายออกแล้วครับ นี่ให้อาหารครับ คือเป็นการให้อาหารในน้ำ ครับ เราจะบอกประโยชน์ของการให้อาหารในน้ำนะครับ น้ำที่ บ่อกบพวกนี้เราสามารถเอาไป รดผัก ผักนี่งามแฮงครับ ตัวนี้จะเป็นบ่ออยู่ใน ทุ่งนานะครับ จะเลี้ยงไว้ในนาบ่อนี้ครับ เป็นบ่อแบบธรรมชาติ ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำ การให้อาหารก็เหมือนนะครับ เราจะเทลงไปเลย ธรรมชาติของกบ ครับ คือการกินอาหาร กบนี่ประมาณสองเดือนกว่าๆแล้วครับ ถ้าเข้าสามเดือนนี่ก็จะพร้อมขาย นะครับ ของกับบรรยากาศครับยามแลงฝนตก ตกเสมอเลยครับ ฝนตกดีครับปีนี้ น้ำก็จะเริ่มเต็ม ทุ่งไร่ทุ่งนา ครับ บรรยากาศ บรรยากาศยามเย็น ณ ทุ่งนาฟาร์มกบ ฟาร์มกบลูกอีสานนะครับ นะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ อยู่กับธรรมชาติครับ เดี๋ยวมาดูมันกินอาหาร ใส่กบก็จะเป็น ถ้าจะวอแจวอประมาณสี่ตัว สี่ตัวห้าตัวโลนะครับ จะไม่เกินนี้ครับ ตัวนี้คือกบใหญ่พร้อมจำหน่ายสิ้นเดือน ส่วนตัวนี้จะเป็นลูกกบนะครับ ลูกกบ ตัวละหนึ่งบาท แต่ว่าคนก็จองเยอะแล้วครับ แต่ยังบ่ทันได้มีให้เพิ่น ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อลูกออส ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ลูกออสประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ กำลังขึ้นมากินอาหาร ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์กบ นะ พ่อพันธุ์ที่พร้อมผสมแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์เนี่ยพร้อม มื้อเช้านี้ไข่เต็มนะครับ เพราะว่าฝนมันตก เล็งเล็งเล็ง กบมันจะไข่ ไข่ที่บ่มีตัวผู้ไข่มันก็จะฝ่อจะบ่ฟักนะครับนี่ นะครับ โอเคครับ ฟาร์มกบลูกอีสานครับ บรรยากาศ